ครับผมอันนี้คือตาลปัตรฤาษีนะครับ หรือว่าผักพายที่เรารู้จักกันนะครับ ต้นของเขาเนี่ยก็จะเป็นพืชที่มันอาศัยอยู่ในน้ำ เพราะฉะนั้น ก็ ต้นพันธุ์ต้นแม่เขาเนี่ย ก็เราก็จะเอามาปลูกไว้ในน้ำนะครับ อันนี้พอมันเป็นต้นใหญ่ปุ๊บเนี่ย เราก็ มันก็จะออกมาเป็นลักษณะของ ดอกแล้วก็ยอดนะครับ ดอกแล้วก็ยอดซึ่งเราจะเอาไปรับประทาน นะครับ เราเอาไปรับประทานกัน ก็คือเอาไปทำเป็นลักษณะกินสดนะครับ จิ้ม แนมกับ ในกรณีของที่มันเป็นกับ พวก ส้มตำนะครับ หรือว่า ลาบ นะครับ ตระกูลลาบอะไรที่รสจัดเนี่ย หรือว่าอาหารทางใต้ก็ได้นะครับ อาหารทางใต้ก็สามารถที่จะเอา ต้นของเขายอดของเขาเนี่ยเอาไปแนมได้นะครับ นะครับ ลักษณะของเขาก็จะเป็นอันนี้อันนั้นอันนี้ก็น่าจะแก่แล้ว แต่คราวนี้ เวลาเราที่เราปลูกเนี่ยเราปลูกในน้ำ นะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมก็ เลี้ยง ปลาปลาไหลไปด้วยนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะได้ผลขนาดไหน ก็มีต้นเตยด้วย ก็ปลูกเอาไว้แล้วจนมันเป็นงามแล้วล่ะ ทีนี้เราเสียดายมันนะครับ เราเสียดายต้นพันธุ์มันนะครับ เราจะขยายพันธุ์ในตัวผักพายนะครับ เราจะขยายพันธุ์ในตัวผักพาย นี้เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการขยายพันธุ์นะครับ เราไปดูอุปกรณ์ สวัสดีครับสวนเกษตรเคอร์ฟิว สองพันยี่สิบ บายนายช่างครับผม วันนี้เรามานะครับ เรามาเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ต้นผักพายเอาไว้กินกับอาอาหารที่ แนมกับส้มตำแนมกับ ลาบนะครับแนมกับน้ำตกนะครับ หรือเอาไป แกงอ่อม นะครับ มีหลายรายการที่เอาไปออกนะครับ แล้วก็เอาไปแกงอ่อมกับปลาไหลนะครับ แกงอ่อมกับปลาไหลก็โอเคเลยนะครับ สุดยอดมากนะครับ น่ากินมากนะครับ ก็รับประทานสดได้นะครับ รับประทานในส่วนของเป็นยอดยอดสดแบบนี้ครับ ยอด แต่ว่าอันนี้อันนี้น่าจะแก่แล้ว ตรงนี้ อันนี้ของผมเนี่ยก็อนุรักษ์เอาไว้นะครับ เพราะว่า ผม ชอบนะครับ ชอบกินผักพายหรือว่าตาลปัตรฤาษีอันเนี้ยนะครับ ก็เอามาขยายพันธุ์นะครับ นี้วิธีการขยายพันธุ์ของเขาเนี่ย ถ้าโดยปกติแล้วเนี่ย ชาวบ้านที่เขาปลูกกันอย่างเป็นล่ำเป็นสันเนี่ยครับเขาก็ เขาจะทำเป็นที่นาแล้วก็จะเอาไอ้ตัว ต้นเนี่ยไปต้นต้นพันธุ์นะครับ เอาไปจิ้มจิ้มนะครับ แล้วก็จิ้มในดินนะครับ เหมือนดำดำข้าวอะครับดำนาครับ เหมือนเหมือนปลูกข้าวครับ แล้วก็กด โคนลงไป ในดินนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้ หรือจะรอให้มันเป็นดอกแบบนี้ครับ แล้วมันก็ตกลงไปเพื่อจะขยายพันธุ์ก็ได้ แต่คราวนี้ เราเอามาผมเอามาเนี่ยประยุกต์เอามาใส่ในในบ่อปลานะครับ ว่าจะเลี้ยงปลาไหลจริงๆก็เลี้ยงแล้วล่ะซื้อปลาไหลมาแล้วก็มาปล่อยไว้ในนี้ แต่ว่าไม่รู้จะรอดมากน้อยขนาดไหนแต่ว่า เอาต้นไม้มาใส่ให้เขาเอาต้นผักพายกับต้นเตยมาใส่ให้เขาแล้วก็มันก็งอกงามดีนี่พอเห็นมันมันงอกงามดีเนี่ยเราไม่ได้ดอกเอ่อยอดมันน้อยมันก็ไม่สามารถที่จะรับประทานได้ก็เลยปล่อยให้มันแก่พอมันปล่อยมันแก่ปุ๊บเนี่ย มันก็จะเกิดมาเป็นต้นแบบนี้แล้วผมก็ลองดูว่าเอ๊ะถ้าเราสมมุติว่าเราจะขยายพันธุ์มันเราจะทำด้วยวิธีการไหน เราก็หาไอ้ตัวกระป๋องหรือว่าพลาสติกเก่าๆอะครับเอามาเอาเอาใส่ดินเข้าไปแล้วก็เอายอดของเขาเนี่ยใส่ลงไปอันเนี้ยเป็นยอดแก่ตั้งแต่อันเนี้ยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ผมเห็นเห็นไหมเนี่ยเนี่ยยอดแก่ของมันคือเอามันมาพาดแล้วก็ชำเอาไว้ในดินแล้วมันก็โตงอกงามดีอะครับผมว่ามันก็โอเคนะครับก็เลย มา อ่ามาแนะนำเพื่อนๆนะครับมา มา มาเผื่อเพื่อนสนเผื่อเพื่อนเกษตรนะครับท่านใดเนี่ยสนใจที่จะขยายพันธุ์ไอ้ตัวของผักพายนะครับทีนี้ก็ ง่ายๆครับก็คือเราก็จะเอาไอ้ตัวของ พลาสติกเก่าๆใหญ่ๆหน่อยครับแล้วก็เอา ดินโคลนนะครับดินโคลนใส่ลงไปนะครับดินโคลนใส่ลงไปให้เต็มนะครับ ไม่ให้มันมีรูดีกว่านะครับเพราะว่าเราต้องการให้น้ำมันขังในนี้ นะครับอันนี้ผมก็เป็นเอา ไอ้กระ กระป๋องอะไรเก่าๆมามาใช้นะครับซึ่งมันมันสามารถขังน้ำได้แล้วก็โอเคมันขยายพันธุ์ได้โอเคนะครับ มันขยายพันธุ์ได้แล้วก็ต้นมันเป็นต้นอีกต้นหนึ่งละซึ่งมันก็สามารถที่จะเอาไปปลูกที่อื่นได้ละอ่านะครับแต่ว่าคราวนี้ มาดูต้นนี้นะครับต้นนี้ซึ่งเป็นเป็นต้นแม่ของเราเนี่ยผมก็ได้มาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จิ้มลงไปเลยครับจิ้มลงไปในดินเลยครับอันนี้มันจะเตี้ยไปสักนิดนึง จะเตี้ยลงไปสักนิดนึงอ่าก็เราก็เอาอันนี้มาใส่ลงไปหน่อยนึงนะครับแล้วก็ ทำตรงนี้ให้มันเป็นหลุมหลุมร่องๆนะครับแล้วก็เอาดินใส่ลงไปนะครับเอาดิน ขยำลงไปเลยนะครับ เดี๋ยว เราเติมน้ำลงไปหน่อยนึงเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะ หาไอ้ตัวอาหารแล้วก็สร้างเป็นต้นพันธุ์ใหม่ได้เลยอีกต้นหนึ่งอ่าอันนี้ผมทำไว้ในนี้อีกต้นหนึ่งนะครับทำไว้ในนี้อีกต้นหนึ่งแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นต้น อ่ามันเป็นต้น เดี๋ยวเดี๋ยวเด็ดผมเด็ดก่อน อ่า นี่ครับนี่นะครับนี่นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่ที่ผมทำเอาไว้ก็คือเขาก็จะมียอดยอดจากตรงนี้มาเดี๋ยวเราเด็ดอันนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันก็เราก็จะได้ต้นใหม่ต้นนี้ต้นอีกต้นหนึ่งนะครับเราก็ได้ต้นใหม่ต้นนี้อีกต้นหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวเราก็ เราก็จะชำแบบนี้ไปอีกสักสองสามต้นนะครับ วันวันนี้แหละเราเราเห็นแล้วมันมีต้นที่จะเกิดขึ้นอีกอีกต้นหนึ่งแล้วเราก็ได้ตรงนั้นต้นหนึ่งแล้วก็นี้อีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้เดี๋ยวถ้าเอาผมจะทำให้ดูตรงนี้นะครับ อันนี้ไม่รู้ถึงปะอันนี้น่าจะถึง อ่าอันนี้ อ่านี่ก็ได้นี่นี่นะครับ นี่ต้นมันจะลักษณะต้นมันจะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยต้นเล็กเนี่ยที่มันจะขึ้นมามาเป็นต้นใหม่ต้นนี้ เราก็เอาเอา ของเขาเนี่ย ขุดลงไปก็ได้ครับแล้วก็ เดี๋ยวเราใส่ตรงนี้ลงมานี่นี่โอเค อ่า อ่านี่ก็ได้เป็นแบบนี้นะครับ ได้เป็นแบบนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะรดน้ำมันไปหน่อยหนึ่งนะครับรดน้ำให้น้ำมันขัง ให้น้ำมันขังมันมันก็จะได้เป็นต้นใหม่อีกสองต้นนะครับอันนี้คือการขยายพันธุ์ผักพาย อ่าเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวเราจะได้มีต้นแล้วก็ยอดของเขาเนี่ยยอดอ่อนอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยครับ มันก็จะสามารถที่จะเอาไป กินกับ อาอาหารที่เป็นรสรสจัดนะครับอาหารใต้ก็ได้นะครับพูดพูดถึงแล้วเนี่ยก็จะเราก็จะสังเกตเห็นว่ามันมีอาหารใต้ คือหากินยากมากครับผักพายอ่ะสมัยก่อนเนี่ยมีอยู่เยอะมากแต่เดี๋ยวนี้ต้องไปซื้อที่ตลาดนะนะครับเขาจะขาย กำละสิบบาทห้าบาทสิบบาทนะครับถ้าเป็นบ้านนอกหน่อยก็ห้าบาทแต่ถ้าเป็นในตลาดหน่อยก็น่าจะเป็นกำละสิบบาทนะครับ ใช้ประโยชน์ได้นะครับกินอร่อยมากนะครับรสชาติเขาออกขมๆนิดนึงนะครับแต่ว่า กุศโลบายของคนไทยคนโบราณก็ก็จะเอาไป ย่างก่อนนะครับเอาไปย่างก่อนแล้วก็เพื่อลดความขมของมันนะครับก็สามารถเอามาทำเป็นลาบได้นะครับเอามาทำเป็นแกงอ่อม ปลาไหลอย่างที่ผม ทำไอ้นี้ครับเลี้ยงปลาไหลมาด้วยก็กะว่าเดี๋ยวเราก็จะเอายอดของเขานั่นแหละผักพายนั่นแหละมา แกงปลาไหลไปเลยนะครับโอเคครับผมก็วันนี้ก็ วันนี้ก็เป็น เนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของผักพายนะครับเป็นเนื้อหาของการขยายพันธุ์ ผักพายก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสวนเกษตรเคอร์ฟิว สองพันยี่สิบ บายนายช่างด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราจะขยายพันธุ์ผักพายนะครับหรือว่าตาลปัตรฤาษีเนี่ยเอาไว้รับประทานกันนะครับเอาไว้รับประทานยอดเอาไว้ปลูกกันนะครับเพราะผมก็ปลูกไว้สักสองสามต้นก็น่าจะพอแล้วครับยอดมันสำหรับการทำอาหาร วันนี้ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ